มึงเอาไปใช่ไหมมึงอย่ามาตั๋วมึงอย่ามาตั๋วนะกูหาไม่เจอ มันบอกว่าสรุปบอกว่ามึงเอาไปใช่ปะ
กูไม่ได้พูดว่าไอ้กันเอาไป กูบอกแค่ว่ากิ๊บแครอทอะไม่ได้อยู่ที่กูอยู่กับไอ้กันหรือเปล่า
ก็มึงเอาไป มึงไม่พูดไม่เคยพูดความจริงอ่ะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึง
เดี๋ยว ไม่ กูหาไม่เจอ
กูว่าอยู่ในถังขยะปะนัด
ไม่ ไม่ใช่
ทั้งกุญแจสรุปอะสรุปโทรมา เราเห็นว่าเป็นช่วงกลับบ้านแล้ว เรายังพูดเลยว่าเราเป็นคนเอาไป เอออันนี้เราไม่ได้เอาไปเราก็พูดตรงๆว่าไม่ได้เอาไป
เหรอ เฮ้ยทำไมแล้วมัน กูหาทุกซอกทุกมุมโต๊ะกูกูก็หาไม่เจอ จริงๆ ยังไม่กลับรอ
เออ มึงไปดูโต๊ะมึงก่อนไป
มันไม่มี
มึงไปดู <laughs> มึงไปดูโต๊ะ
เออจริงไอ้นี่จริงจังว่ะเฮ้ยมึงกูไม่อยากซื้อใหม่กูเสียดาย
เฮ้ยแต่กิ๊บแครอทนี้น่ารักจริง กูยังบอกเลยว่าน่ารัก
เออ
เออเพื่อนตลอดอะมึงไปแก
ก็อีกิ๊บแครอทอันเดียวมึงจะอะไรนักหนา มันสำคัญขนาดนั้นไง
มันต้องเอาของกูไปแน่
ขวัญเนตดิขวัญเนต
ขวัญไอขวัญ
โทรหาขวัญเนต
ไอขวัญ
ฝันเหรอ
ขวัญเนี่ย
เออแป๊บนึงแค่นี้แหละ
มึงต้องรอทุกคนนะวันเนี้ย
ไม่ ใครอยู่กับกูบ้างวะ
วันเนี้ยมีไอขวาน มีไอการ มีป้านัท
ชิบหายกูไม่ได้เพราะแบบว่า
ขวัญเนต
ก็ต้องหาไอขวัญ
ไม่มีเบอร์อะ
โทรหาขวัญเนตดิไลน์ไง
เดี๋ยวก่อนกูหาไม่เจอ
ป่าซอมบี้ไม่ใช่ไง
มันจะรับเหรอวะ
เออ ลองโทรไป
หรือว่ากูเอาไปติดให้มันปะวะ
เออ
มึง
แกชอบเดินไปหาพี่ขวัญ
ยิ้มแค่หลอดอันนี้เข้าติดออกมาให้กูนะ แล้วก็เอาไปให้ขวัญหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนมันไม่รับก่อนก่อน
แต่ แต่กูอยากรู้ว่ากิฟแครอทอะสำคัญกับมึงมากเลยเหรอ
ไม่ใช่ก็ มันมีอันเดียว
มึงดูเป็นห่วงเป็นใยมันว่าแต่กูต้องอ่านวิดีโอว่าไอ้กิฟแครอทเนี้ยคือวุ่นวายมากอะ
เดี๋ยวอัดไว้ค่ะ
พี่ขวัญไม่รับว่ะ
ไม่ใช่ ฝันปะวะ
พี่ขวัญ
ไม่หรอกฝันไม่ใช่คนนิสัยนั้น
พี่หนุ่ย
เฮ้ย
ไม่รู้
พี่หน่อย
ไม่ไม่รู้ผมไม่ไม่ไม่หรอก ไม่มีใครขอเอาไปหรอกมั้ง
เออ
พี่รู้หรือเปล่า
ตามหากิฟแครอทนะจ๊ะวันนี้ แล้วบทเป็นนางกิฟแครอทหาย
โอ้ยไม่รับว่ะ
กินแครอท
รอฟ้องผู้ชายมึงเชื่อกู
โอ้ยเดี๋ยวผู้ชายมาเดี๋ยวนี้
กูไปคอมแล้ว
เออมึงเอาพี่หนุ่ยมึงว่าเขาจะรับ
หนูว่าหลับ
เขาจะมารับอะไรมึง
เขาจะขับรถหรือเปล่า
เขาถึงแล้วล่ะไป
เนี่ยคันเร่งเรียกพี่น้อย เห็นกิฟแครอทหนูเปล่า พี่นุ้ยพี่นุ้ยทำไมไม่บอกหนูตั้งแต่แรกอะ
รู้ได้ไง
ฮะพี่หนูตาหวานอีพวกเหี้ยอีพวกนี้ก็ไม่บอกหนูนะ
พี่รู้ได้ไง
รู้ไหมหนูไปหาหนูไปหาตามโต๊ะชาวบ้านชาวช่องเขาไปหาทุกโซนทุกมุมโทรหาชาวบ้านชาวช่องไม่มีใครรู้
โอ๊ยปวดท้อง
เฮ้ยพี่นุ้ยอะทำไมไม่บอกหนูอีพวกนี้นะมันไม่มันแกล้งหนูมันไม่บอกหนูว่าจังเลยเดี๋ยวเปิดกล้องเลยพี่น้อยเปิดกล้องเลยดูดิทำไมไม่บอกว่าหนูอยู่จะพื้น
แรงมาก เอ้ยมอง
มึง
มันไม่ดึงผม
ไม่ได้เพราะว่ามันเล็ก
ไอ้
พี่เลย
ตัว
กูอะเคยเห็นแต่ในวิดีโอคนอื่นใช่ไหมไอ้พวกเพื่อนลืมของ
เออ แบบ
พี่
กูไม่คิดว่า
ดูแบบอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
นุ้ย พี่นุ้ยดูพวกมันเดมันไม่บอกหนูอ่ะอีอีพวกพวกเนี่ยอีพวกเนี้ยอืม
ไม่ประเด็นอะหนูคิดว่าเออเดินผ่านกระจกเออ
ดูมัน
มึงมาเดินผ่านกระจกประมาณร้อยรอบ
ไม่อยู่นี่ เออ
เดินผ่านกระจกประมาณร้อยรอบ
มันไม่บอกหนูเว้ยว่ากิฟแครอทอยู่บน
มึงโทรไปขอโทษด้วยกันเลย
หัวหนูหนูก็คิดว่าไอ้การเอาไปแน่นอนฮะก็มันก็แบบคือยังไงอะคือความแบบ มันเหมือนมันมันไม่หนักอะเข้าใจเหมือนมันไม่มีอะไรคือแบบเราก็เพราะเราจำภาพภาพนั้นภาพสุดท้ายที่หนูเห็นคือ มันอยู่บนหัวสลุดเว้ยตอนกลางวันอะ
กูอ่ะเดินเอาไปคืนมึงแล้ว มึงบอกเอามาคืนเลย กูก็เดินเอาไปคืนมึง
พี่หนุ่ยเป็นพยาน เออ ไม่ติดมาแล้วฝรั่งเหี้ยไม่ฝรั่งกูจะติดนี่เลยจ้ะแม่ นี่ติดตรงนี้เลยจะได้ รู้ว่ามีกิฟต์อยู่บนหัวอะไรอย่างงี้เป็นกิฟต์
สุภาษิตก็คือมีกิฟต์ไว้ไว้ติดผมจริงๆ
ถึงบ้านแล้วเนี่ยเต้
คำว่าบายบายน้องแครอท
ทำไมกิฟแครอท